บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของชีวิต ที่เราต้องลดความซับซ้อนและความยุ่งยากในการใช้ชีวิตลง ด้วยกับปรัชญาชีวิตง่ายๆที่ว่า ชีวิตคือการดุอา และการหาทางทำให้ดุอาถูกตอบรับ นี่คือเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องพยายาม เข้าสู่การดุอา และหาวิธีทาง ตรวจสอบ ดูรายละเอียด และความต้องการที่เราดุอาอย่างจริงจัง ตรวจสอบวิถีชีวิต เพื่อให้ดุอานั้นถูกตอบรับ และอินชาอัลลอฮ์ ชีวิตของเราที่ว่ายากที่ว่าซับซ้อนจะกลายเป็นเรื่องง่าย อินชาอัลลอฮ์ เตือนฉัน อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์